สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
ทำไมพูดดัง
เข้าสู่รายการโคบเกมเมอร์ วันนี้ก็อยู่ในช่วง Cash Review นะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับพิธีกรสองคน
นี่เหรอ
อ่า ที่ผมจะมาคุยกันนะครับ ช่วงเล่นไปบ่นไปนะครับ ก็อยู่กับผมมิสเตอร์โคบและคุณเคียวโจฟูเรเบลขอเสียงนะครับ
ยูฮู
เอาวันนี้จะมา cast เกมอะไรครับ
Dead Rising สองครับ
อ่า ใครใครเป็นคนเล่นครับ
ของผมนี่แหละครับ
อ่า แล้วผมก็เป็นผู้บรรยายนะครับ ก็ซึ่งเกมนี้ก็จะมีประวัติอันยาวนานนะครับ ของผู้สร้างเกมแคปคอมนะ ซึ่งเขาก็ได้สำเร็จลุล่วงบรรลุไปได้ดีนะ ก็ ครับบรรลุนะ ตั้งแต่เกม Devil May Cry สี่ แล้วนะครับ อ่า ตอนนี้พระเอกของเรา ฉลามเกรียนนะ ชัก ชักเกรียน ชักเกรียนก็คือฉลามเกรียนนะ ตอนนี้ฉลามเกรียนก็จะไปหาซอมเบรกมาฉีดให้ลูกของตัวเองนะ อ่า เราก็จะไปครับ หน้าอึ้งทะมึนดำนะ อ่า ไม่จะพูดอะไรนะครับ ไม่พูดนะ ครับ
ไม่มีอะไรจะพูดอ่ะ
ก็กดเข้ามาแล้ว
ก็ไม่มีอะไรจะพูดอ่ะ
เอ้า เอ้ย อ้าว
มีปัญหาเหรอ
เอ้าเอ้า คว้าง
มีปัญหาเหรอ
เรา เราคว้าง เราคว้างกีตาร์ทำไมอ่ะ
ก็ไม่มีอะไรอยากขว้างอ่ะ
อ๋อ โอเค โอเค
ขว้างก็เก็บไม่ได้ขว้างไปเลย
เออ แล้วจะกระตุกแขนทำไมเนี่ย ก็จะเอาไปใกล้ๆ มันพูดไม่ได้ยิน แล้ว แล้วตอนแล้วตอนนี้จะไปไหนเนี่ย
เดี๋ยว ก็ไปทำภารกิจ
พูดพูดดังๆดิ
ผมไปทำภารกิจ
อ๋อวันนั้นเมื่อกี้หาซอมบี้ใช่ไหม
ใช่ แล้ว
ซอมบี้หาซอมบี้กันวู้
เดี๋ยวเตรียมอาวุธก่อน
อ่า
นี่แหละ
เร่งเร่งเสียงหน่อยได้ไหม
ได้ได้
กดกด option ก่อนดิ
อันไหนอะ
option อะ option อะเร่งเสียงอะผู้ชมไม่ได้ยินเลยอะเอาอะไรอะ audio มั้ง audio ถูกแล้ว
ไหน
audio ถูกแล้ว
อ่านไม่เป็นอ่าน auto ก็ เต็มแล้วนี่หว่า
sound effect เออ ก็เต็มแล้วนี่หว่า เออ ไป
ต้องยุ่งกับมัน
ไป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 
ดูสเต็ปเทพ
เลย
วิ่ง ไปเลย
step step
วิ่งไป ขวางแม่ง
ไม่โดนนะ
ไม่โดนไม่โดนเพราะมัน
กระกระตุกไหมเนี่ย
กระตุกมาก
กระตุกตรงไหนเนี่ย ก็ธรรมดาเนี่ย
สำหรับผมมันกระตุกมาก
โอ้ฉีดฉีดไม่เป็นไรเลยนะ
เป็นเป็นเป็นดู
เป็นมาก เออระวังระวังระวัง
เออ เนี่ยเป็นไหม
เออแข็งว่ะ
แล้วก็
เออแข็งดาดเลยอ่ะ
<laughs> แล้วก็มี
ของแถมให้ของแถมมาหน่อยให้ของแถมมาหน่อยของแถมอ้าวของแถม
แตกแตก
เอาเอาของแถมไปเด้อซื้อซื้อซื้อ
นี่โซโล่โชว์
อ่ะ
ช่างมันเดี๋ยวลูกตาย
ฟอสซิลเลยเป็นฟอสซิลเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกตาย
เฮ้ยพูดดังๆหน่อยดิ คนคนดูเขาไม่ได้ยิน
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งใช้สมาธิในการเล่นอยู่
โอเค
ขีด แข็ง ว่าไอ้นี่กระจอกว่ะ แล้วกินทำไมเนี่ย เสียของ
เอ้าเราจะกินทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะกะจะขว้างให้กระจกมันแตก ดัมเบล
ดัมเบลอะ
อุ้ย
เจ๋งเจ๋ง
ทิ้งแม่งเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่ง
ก็ตีมันดิตีมันเลย
เดี๋ยว อ่ะตี
ดัมเบลทุบ
โอ้ยอันนี้ครับเดี๋ยวนี่คืออาวุธที่ผมชอบมาก อันหนึ่งเหมือนกัน
อะไรไม้เป็นบอลไอ้เหี้ยแหมโอ้ย โอ้โห โอ้โหคอมโบคอมโบ
โอ้
โดนโดนหัวแล้วเนี่ย
ใช่ครับนี่ครับ
สุดยอดนี่
ไม่ แต่ของมันน้อยครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ขอไปหาชุดเปลี่ยนก่อนชุดนี้ไม่ถูกใจ
ก็คลิปนี้นะฮะ มันเสียงมัน ผมไม่ได้เร่งให้มันดังนะฮะก็จะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะครับเสียงพูดของเรานะก็กรุณาก็ช่วย เพิ่ม
เออ
เพิ่มเสียงท่านด้วยนะ
อืมครับก็อย่างนั้นแหละ
นะครับ มันมันมาก เลยสิบสามลูกเองเนี่ย
กลัวแล้วมีให้เก็บไหมอ่ะ
เก็บแล้วมันเอามาเพิ่มกระสุนได้เองไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับนอกจากจะใช้เทรนเนอร์ครับ
เทรนเนอร์คืออะไรอ่ะ
ก็คือแบบคล้ายๆเป็นโปรครับ โปรชนิดหนึ่ง
ซึ่งเกม Dead Rising นะผมก็ยังไม่เคยแตะเลยนะเห็นเล่นอย่างเดียวเลยนะ
ก็อย่างนั้นแหละครับ ไม่กล้าเล่นครับ
<laughs> กลัวผีครับ กลัวสุดเลยกลัวฝันร้ายนะ
นี่ นี่ครับคือการกดค้างมันจะทำให้แบบตีมันแรงขึ้น
เลือดสาดเลยนะโอ
โสสะบัดครั้บสะบัด เฮ้ยทำไมสะบัดไม่ ทำไมสะบัดไม่ออกออกแล้ว รีบหนีดีกว่า
ไปไปเอาซอมเบกให้ลูกอ่ะ
โอ้ไม่ต้องเป็นไรครับเนี่ยถ้า ขีดตรงเนี้ยครับมันไม่เป็นสีแดงครับเราก็ไม่ต้องรีบก็ได้
อ้าวแล้วมันเป็นสีแดงกลับไม่ทันแล้วครับ
ก็ลูกก็ตายครับเราก็โดนซอมบี้กัดด้วยก็ตายเลยด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ
อ้าวเฮ้ย
เพราะผมเคยพลาดมาแล้วครับ
เอาเล่นดีๆดิ โห
ก็อีกนานครับ
คุณหนึ่งเป็นท่าน เค จี โอ นะทำไมมันสะบัดไม่ออกอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เดี๋ยวแป๊บนึงสักครู่นะครับ สักครู่
ไปดิ ไปหานั่นดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปตีกับตำรวจก่อน
เอาปืนนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีไหม
เออ ไม่มีปืนเว้ย
มีแต่ไม้เนี่ย สนิเกอร์อะ
สนิกสนิก
มันไม่ตายอ่ะ
คุณคุริโกะคุริโกะ
นี่ ทนไม่ไหวแล้วเว้ย นี่คือท่าไม่ตายของผมครับ ดูดูเฮ้ย
ดูแล้วจำจำแล้วนำไปใช้นะ
เฮ้ย เรียบร้อย ตาย
ไปไปเอาซอมบี้ให้ลูกก่อนนะครับ คิตตี้ คิตตี้จะตายแล้วครับ
ยังครับ เชื่อผมสิครับ ผมเล่นเคลียร์มาสามรอบแล้วครับ ต้องห่วง
ตายตายตาหาแน่นอนครับ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ เดี๋ยว ผมเข้ามาเอานมเฉยๆครับ
นมนมอะไรครับ
นมผสมเหล้ามั้งครับ ไม่รู้
น้ำดื่มตาหนองโพครับ
เดี๋ยวครับ มันต้อง
เกิดเป็นโกโก้คัน
นี่ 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 น้ำแข็งใสครับ
เฮ้ยฟอสซิลฟอสซิล ฟอสซิล
น้ำแข็งใส
<laughs> เจ๋งสุด
แป๊บหนึ่ง ไปเอาซอมบริกเลยดีกว่า เออ แล้วทำไงต่อ
เอ้า ก็ก็ไม่เคยเล่นน่ะ ทำดิ
ก็ผีเยอะขี้เกียจไป เดี๋ยวต้องหาอาวุธที่พอจะตอบโต้กับมันได้
ไง โซโล่เลย
เดี๋ยวก่อนเก็บไว้สู้กับโจรดีกว่า เพราะเกมเนี้ยมัน ซอมบี้มันจะ ฆ่าแต่เรา มันไม่ฆ่าโจร
โจรโจรพวกมันว่างั้นนะ
ครับ
ถือกระเป๋าครับ คุณนายฮะ ว่างครับ โบะ
ไม่โดน
โอ้โห
แต่มันอาจจะได้เงินครับ
วืด
มันอาจจะได้เงินนะ
นี่ไง นี่ไง
อ้อ
เออ ทำไมซอมบี้กัดตลอดเลยเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ทำไมสะบัดไม่ได้อะ เมาส์เป็นไรเปล่าเนี่ย น่าจะหลุดละ
เปล่านะ
เฮ้ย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 
กูเกือบตายครับ
วิ พอโลภแล้วโลภมากครับ
เมาส์ เมาส์เป็นแปะอะไรก็ไม่รู้นะ
โลภมากครับ ลาภหายเลย กะจะเข้าไปเก็บเงินครับ เจอดัก
ไปครับ เอาซอมบี้ให้ลูกก่อนครับ ก่อนที่เราจะซีมองเทงนะ
เนี่ยครับ เราต้องเข้าไปที่ร้านยาเนี่ยครับ ซึ่งมันมีโจรอยู่ เราก็เหลือเลือดแค่เนี่ย เราจะไปสู้มันได้ไงอะ
ตายสิครับ
เนี่ยครับ โจรเขา
โซโล่เลย โซโล่เลย
เนี่ยครับ
โซโล่ โซโล่ โซโล่มัน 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 เออ เออ
มาเข้ามา
เออ เอ
นี
อนี่
่
ปิ้ว ปิ้วโซโล่โซโล่
นี่ นี่
โซโล่โซโล่
อย่าให้มันได้ตีตัวเราครับ งั้นตายแน่
อ่าได้ละตายละมา
คนเดียวอยู่ครับ
โบ
เข้ามาทำเหี้ยอะไร
โบ ตายแล้ว แล้วแล้วแล้วคนเดียวเออ
เอ้ยเฮ้ย
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
โห เปื้อนเลือดครับ ดูฉากคุณก็อธิบายฉากไปสิครับ
เซิร์ชสคริปต์ครับให้ให้ท่านผู้ชมไปดูเองครับ
นี่ครับแล้วเราก็ต้องไปเก็บ อะไรซอมบิก ที่จริงก็ ประมาณ นี้มั้งครับ
เพราะถ้าเพราะถ้าสมมุตินี่ถ้าเรา
เฮ้ยเจอน้ำส้ม
เปิด เปิดเปิดอะไรนะ เปิดเนี่ย ไอ ฉากไตเติ้ลเนี่ยบางคนก็จะไม่เล่นนะฮะก็จะมาดูฉาก เหมือนดูหนังนะฮะ
เนี่ยครับต่อไปก็บอกว่าให้กลับไปประมาณเจ็ดโมงถึงแปดโมงนะครับ
เจ็ดโมงถึงแปดโมงสลับเปลี่ยนไปครับ
เดี๋ยวก่อนครับกิน
แล้วจะดูเวลาไหนเนี่ย
กินน้ำส้มก่อน
ดูเวลาไหนเนี่ย
กด C มั้งครับถ้าจำไม่ผิดอ๋อไม่ใช่ กด Q ไม่ใช่
คิว
ไม่รู้อะ
N เอ้ยกดอันนั้นดิ
กดอะไร
control หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับช่างมัน
Enter
ช่างมันครับเดี๋ยวเราต้องไป ตบป้าแก่คนหนึ่ง
เฮ้ยจะตบจะตบมันทำไมเล่า
เอาไป
ตบมันทำไมเร็วๆไปช่วยมัน
เดี๋ยวก่อน ช่วยด้วย ใส่อันนี้ก่อน
โหการกันเชื้อโรคนะ
นะครับอันนี้ก็เป็นชุดโปรดของผม
เอช วัน เอ็น วัน การเชื้อโรคไข้หวัดนก
เข้าไปคุยกับมัน
แดนแดนอะไรเนี่ย
ไม่รู้ครับอ่านไม่เป็น
แดแดนนี่
อ่ายอมมาแบบง่ายๆครับเราจะพาไปฆ่า เพราะขี้เกียจพามันไปส่งครับ
อ้าวต้องต้องส่งไม่ใช่เหรอพี่
อืมก็ต้องส่งนะครับแต่ขี้เกียจ อยากฆ่า
อ้าว อ๋ออ๋อไม่ส่งก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับแค่เรามาคุยกับมันเนี่ยเราก็จะได้ อี พี แต่ถ้าสมมุติเราไปส่งมันเราจะได้เวลประมาณหนึ่งเวลอะครับ ถ้าเวลเรายังน้อย
เอาเอาเอาเวลไหม
ๆขี้เกียจนะครับ
จะเอาไหม
เดี๋ยวก่อน
เอ้ยไปดิไปเอาซอเบกให้ลูกเร็ว
ก็ไปเอามาแล้ว
ก็เนี่ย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 ต้องเอาต้องเอาเนี่ยเนี่ยลูกจะตายหาเนี่ย
เออ ยัง
ยังนะแต่จะตายนะโอ้สุดๆบะเอาเอาบะแล้ว ไอ้ยะ ปันนี่
บอกแล้วมาเอาชุดก่อน แล้วก็มี อาวุธโปรดอยู่หนึ่ง ไม่แขวนเสื้อ
ยอดเอาไปเอาไปตีซอมบี้นะ
มาดูกันว่ามันจะเป็นอะไรไหม นี่
เออ
นี่แล้วก็ของแถม โอ้โห
โอ้
โดนโดนโอ
โอ้โห้ โอ้โห ชุดชุดเปื้อนเลยนะ
ชุดเปื้อนหมด เอาเอาเฮ้ยเนี่ยเห็นไหมป้าพยายามจะฆ่าเราครับ
หักหลังใช่ไหมครับ
ครับ นี่เลย ที่จริงอยากขับรถคันนั้นนะครับ แต่ว่าราคาอยู่ประมาณสามหมื่นบาท โจรก็จิกเอากุญแจไปขาย เฮ้ย ซอมบี้ลุมแล้ว
หนีสิครับมันตาแดงแล้วเร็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 ว
รู้สึกว่ามันจะมืดแล้ว เราก็ต้อง ไม่ต้องรีบอะครับ บอกไว้แค่นี้
เอาเอาซอมบี้ไปให้ลูกก่อนนะพี่อะกลัวมันตายอ่ะเดี๋ยวเล่นไม่เคลียร์มั้ง
เคลียร์แน่นอน อืม ที่จริงเราเวลสี่แล้วเราก็จะได้นั้นเข้ามา เราจะได้ได้ได้แล้ว
เออแล้ว skill เราได้ตอนไหนอะ
ได้ ขึ้นเลเวลก็จะได้ขึ้นมา เลเวลสี่เราก็จะได้กุญแจมาปลดล็อกห้องมั้ง น่าจะเลเวลสี่นี่แหละ
อ๋อตอนนี้เรายังผสมของไม่ได้หมดเลยเหรอ
อืม ถูกต้อง เออ รู้สึกว่าตำรวจพวกนั้นน่าจะกลับมาแล้วนะ เฮ้ย อยากเข้าไปสู้กับตำรวจอีกสักนิดอะ
เอ้ยเข้าไปกอนลูกเลยตายแล้วเคตี้นะเคตี้ I need some break
เดี๋ยวไม่ตาย เราต้องรอให้มันแดงเราถึงจะให้นั้นมันได้
อ๋อถ้าสมมุติกลับไปก็ต้องไปรอไง
ใช่ แล้วผมก็ขี้เกียจรอมากๆ ก็เลยกะจะหาของ
คุณเคียวจูโอเป็นคนที่ขี้เกียจกับรอคอยนะครับ
ครับ
ลอยคอ
แต่ชอบให้คนอื่นรอครับ มันสนุกดี
มันนะ
เราต้องขึ้นไปร้านของเล่นเด็กก่อน เพื่อจะหาของไปให้ลูกเราเล่นบ้าง
เอาเอาไปทำไมครับ
ก็เอาไปให้ลูกเล่นครับ
อ๋อแล้วแล้วถ้าลูกไม่เล่นล่ะครับ
ลูกไม่เล่นก็เอาทิ้งนะครับ ผมก็ไม่เคย ผมก็เคยทำอยู่นิดๆ บ่อยๆครั้ง
ฉีดสิครับฉีดสิครับมันจะแข็งแล้วมันจะแข็งแล้วแล้วโอ้ไม่แข็งอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว แข็งแล้ว สองตัว
เกิดเป็นโกโก้คันใส่หนูเอาไปไหนล่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง ชึบ สักครู่นะครับ ไม่โฮมรันนะ
เอาไม่โดนครับ
เดี๋ยวก่อน มันต้องแบบอย่างนี้ ตาย ช่างมันครับ
กลายเป็นน้ำแข็งใสฟอสซิลนะ
ครับ เนื้อซอมบี้แช่แข็งครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องไปหาของให้ลูกเล่นด้วย เพราะเดี๋ยวลูกจะไม่พอใจ ไอ้นั่นกำลังจะตายแล้ว
ไหนครับ
เนี่ยเนี่ยดูได้ครับ
อ๋อดูดูตรงสีเขียวนะจะตายตรงไหนแล้วครับเนี่ย
ไม่ดูท่ามันสิครับ ท่ามันเหมือนกำลังจะโดนกัดนะครับ
ช่างหัวมันสิครับ
อืม ที่จริงผมก็ไม่ได้กะจะช่วยมันเลยแม้แต่นิดเดียวครับ เพราะผมก็ไม่ใช่คนดีอะไร ตามกฎในซอมบี้แลนด์ครับ ห้ามเป็นฮีโร่ครับ ห้ามทำตัวเป็นฮีโร่
ถ้าถ้าเป็นฮีโร่เราจะตายก่อนนะ
ครับ เฮ้ย เกียร์นะครับ
อันนี้อันนี้ร้านอะไรครับ
ร้านหนังสือครับ
หนังสือเหรอครับเนี่ย โอ้หนังสือเต็มเลยอะ
ดูครับ เอาตังค์ก่อน แฮ่ๆเอากรรไกรด้วยครับ เอากรรไกร ไม่ต้องก็ได้
เอาไกลเอาไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ มันต้องไปเอาที่ safe house แป๊บหนึ่งครับ โยน
แล้วร่างกายมันทำอะไรได้ครับ
ตัดหูครับ น่าจะ ไม่เคยใช้ครับ
อ้าว แล้วแล้วแล้วรู้ได้ไงครับ
ก็มั่วๆเอา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ เจอร้านของเด็กเล่นแล้ว
นะลูกลูกแดงแล้วเร็วๆ
ถังยัง นั่นอยู่เลย
อ๋อนี่ใช่ไหมครับ ของเด็กเล่นนะ
ใช่ครับ
แล้วคุณคิดว่าจะเอาไปให้ลูกทันไหมครับ
นี่ครับ โอ้ แน่นอนครับ เฮ้ย แดงแล้วครับ
ไป
เราต้องรีบแล้วครับ
ไปเร็วๆครับไม่งั้นตายห่าแน่เลยครับ
เราต้องแบบห้ามสนใจซอมบี้นะครับ ตอนนี้
ถ้าสมมุติตุ๊กตาฉีกนี่คือจบเลยนะครับ
ใช่ครับ นี่ก็เป็นภารกิจส่วนตัวครับ แค่อยากทำ
รักรักลูกใช่ไหมครับ
ครับ แป๊บหนึ่ง เฮ้ย หยุดเดินทำไม เอ้ย ต้องเดินย้อนกลับนิดนึง สงสัยเราต้องไปลงบันไดตรงนั้น
ก็ขอโทษด้วยนะ คอมผมมันกระจอกนะ กระจอกง่อยๆเลยนะครับ แหลกแหลกกินเลยนะ เกมเยอะไปหน่อยนะ ก็เลยกระตุกนะ <coughs>
สักครู่นะครับ สักครู่
สักสักครู่จนเหมือนคลิปโปรดักชั่นของผมเนี่ยครับ ที่หายไปเลยต่อหน้าต่อตาครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ตอนนั้นก็คือไปปรับนะ แล้วมันเด้งนะ ก็เดี๋ยวก็จะทำมาเผื่ออีกรอบนะ ก็กลับมาจากสักครู่นะ แต่ไม่ใช่ทีมเดิมที่แข่งนะครับ
สักครู่นะครับ สักครู่
เออเออไม่ต้องสักครู่นะเร็วๆนะครับ
หาทางกลับไม่เจอ
เอาในตามลูกศรไปดิ
กำลังจะตามไป
เฮ้ย เอาใส่รถแข่งเอาใส่รถเข็น
ไม่ได้ เนี่ยมันลูกศรมันแบบหมุนมั่วไปเรื่อยแล้ว
เออก็ว่าไป
เดี๋ยวเราต้องไปดูแมป
แบบนี้ไง
มันแบบกึกกักกักอะ นี่ครับ เราต้องจำทางด้วย ช่วยกันจำ อืม
เอ่อ ไปไปทางนู้น ไปทางนู้น ไปตรงไป
นี่มัน Paradise City นี่หว่า
ตรงไป ตรงไปเลย
ตรงไปเลยนะครับ
ตรง ตรงไปดิ
กำลังจะตรงไป เซ็งมากเลยครับ เอานี้ทิ้งได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ต้องเอาไปให้ลูก
ครั้งแรกนี่ ปฏิเสธอย่างสุดชีวิตเลยอะคุณอะ
เหรอ จริงดิ
อืม
เออต้องเอาไปให้ลูก เรารักลูกไว้ก่อน ลูกเราตายเราจะไม่ผ่านนะถ้าลูกเราตายนี่ก็ช่างมันนะ
เออ แล้วคุณจะเอาฉากจบแบบไหนครับ
แล้ว
มันมีหลายแบบ
เอาแบบไหนก็ได้ครับ
งั้นเอาแบบแบบนั้นไหมครับ แบบ C ผมคิดว่าแบบเราไม่ต้องเอาไปเอายาให้ลูกครับ ลูกเราตายครับ แล้วเราก็โดนแบบซอมบี้ลุมกัดตายพอดีเลย
เป็นเป็นฉากไหมครับ
เป็นฉากครับ
อ๋อนั่นคือเคลียร์เลยเหรอพี่
ใช่แล้ว
เคลียร์
ใช่ นอกจากจะเป็นแบบ S จะจบแบบ happy ending มาก
อ๋อถ้าสมมุติแบบซีนี่คือเราก็ไม่ต้องให้อะไรก็ปล่อยตายตอนนี้ได้เลย
ใช่
อ๋อ
ก็จบเลยก็เคลียร์เลย ก็เท่ากับเคลียร์ไม่เท่ากับ game over ครับ
เกมนี้ก็คือเคลียร์ได้หลายแบบนะ
ใช่
เกมนี้ก็มีระบบสร้างตัวอีกแบบหนึ่งนะ
มันสร้างตัวไง
ทุกเกมทุกเกมครับเออไม่ได้สร้างตัวมีระบบการแต่งตัวนะสมจริงสุดๆนะ
แล้วเวลาเข้าในฉากเนี่ยครับ ชุดมันก็จะเป็นชุดที่เราใส่ล่าสุด ผมก็ชอบตรงนี้แหละ
ที่ที่เรา save นะ อ่าครับตอนนี้ลูกเราจะตายแหละไม่ตายแหละขึ้นอยู่กับคุณเคียวจิโอแล้ว เข้าทันไหมครับ safe house แล้วซอมบี้ก็ไม่เข้ามาด้วยนะ โง่ดันดานนะ
มัน มันตาบอดครับ มันต้องฟังเสียง
ตาบอดตรงไหนครับตาแดงฉานเลยฮะ
ก็ตาบอดครับ ตาแดง
<laughs> อ๋อโรคตาแดงไงโรคตาแดงอ่ะเอ้ย skip skip เดี๋ยวให้ผู้ชมไปดูเอง
สะดุ้งครับ ทำไม
อ่า
อ้าว นั่นจะตายแล้วอ่ะ ปล่อยมันไหม
ช่างช่างช่างมันครับเดี๋ยวมันก็ตามมาเอง
ลูกลูกเราสำ ลูกเราสำคัญกว่า
ใช่แล้วครับ
เข้าไปปุ๊บมันก็จะมีฉากครับ เราก็เท่ากับเราเอาตุ๊กตารอบนี้มาเสียเปล่าอะครับ
อ้าวทำไมครับ
ดูนะครับ ชิคเข้ามา
เอาแล้วเราไม่เอาตุ๊กตาไว้ข้างนอกก่อนนะครับ
ไม่เป็นไรครับ Give item นี่ไงครับ
อ๋อ
นี่ ใน ใน safe house นะครับ เราจะไม่สามารถ ทำอะไรได้เลยนะครับ ตีอะไรก็ไม่ได้นะครับ
ก็ก็ให้ให้ซอมบี้กับลูกเลยครับ
มันต้องคุยก่อน ยังไม่ได้ครับ มันต้องรอเจ็ดโมงอะครับ
อ๋องั้นก็ ก็ขอจบคลิปนี้นะแต่เพียงเท่านี้
เฮ้ยเดี๋ยวอีกนิดนึง อีกนิดนึง
อ่ะอีกนิดนึงเหรอ
เออ
เฮ้ยแปดนาทีเอง
รอ แปดนาทีไม่ใช่แปดนาทีจริง
โอ้
เห็นไหม
โหเป็นวิเลย
นี่ ปิดประตูก่อน ระหว่างนี้เราก็แบบทำอะไรไปก็ได้ เอา ถ้าเรามาเกินแปดโมงครับ ก็จะจบ แค่นั้นแหละ เมื่อกี้กดอะไร กดตัว T นะครับ กดตัว T เพื่อดู T อาจจะย่อมาจาก time เนี่ยครับ ดูเนี่ยครับ มันจะเป็นแบบเป็นวิ ครับ ขึ้นเก้า อ้าว ไม่ขึ้น
ครับเตรียมตัวนะฮะ เอาซอมเบกให้ลูกนะครับ ไปครับ เอาซอมเบกให้ลูกครับ
แป๊บหนึ่งครับ ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ วิ่งไปเซฟก่อนก็ยังได้
เออผมจะรีบคาร์ดเร็วๆ ไปคาร์ดก่อน
ชึบชึบวิ่งเข้ามา
คาร์ดก่อน
นี่ คลิปเลยไหม
ไม่ไม่ครับ ซอมซอมเบกนี่เราให้
เนี่ยครับ เราหน้าด้านหักแย่งเกมลูกเล่น
ครับเร็วจริงครับ เอ้ยลูกลูกเออลูกลูกเล่นเกมอะไรอยู่อ่ะเออตอนนี้อ่ะ
ฉีดเลย
อ๋ออ๋อลูก เอ๊ะหนูเล่นเกม ดอท เอ อยู่อ่ะพ่ออ๋อเหรอแล้วลูกเคียวไปได้กี่ตัวแล้วล่ะ นี่ไงเคียวได้เก้าตัวแล้วเนี่ยก๊อตไลท์เลยเนี่ยเห็นไหมโอ้ลูกเจ๋งมากเลยสเต็ปพ่อใช่ไหมลูกโอเคโอเค
โอเคครับ
ขอจบการ cast เกม Cash and Review แต่เป็นตรงนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ